สวัสดีจ้าทุกๆคน คลิปนี้ลวนจะพาทุกคนไปขึ้นภูเขาพิลาตุสนะจ๊ะ ตอนนี้ลวนก็คิวที่จะขึ้นไปในกระเช้าจ้ะ ก็ตก ตอนนี้ลวนก็นั่งในกระเช้าแล้วนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้กระเช้าก็เริ่มเคลื่อนที่ออกแล้วนะจ๊ะ ตอนในกระเช้านี้ลวนนั่ง ก็ส่วนตัวจ้ะ2คนนะจ๊ะ เพราะว่า จะมีกระเช้าเยอะแยะเลยจ้ะที่ ไม่มีคนนั่งนะจ๊ะ ลวนก็ตื่นเต้นนะจ๊ะ มองวิว ข้างหน้าข้างหลังเลยจ้ะ มันมีวิวข้างหลังก็สวยข้างหน้าก็สวยนะจ๊ะ ก็อีกประสบการณ์อย่างหนึ่งของชีวิตนะจ๊ะทุกคน ลวนก็อยากมาแชร์ ประสบการณ์ของชีวิตให้ทุกๆคนได้ รับชมด้วยนะจ๊ะ ก็ขึ้นมาสูงอีก เรื่อยๆจ้ะ ข้างหลังนี้ก็ จะเป็น บ้านนะจ๊ะที่มองเห็นนั่นนะจ๊ะ ภูเขาพิลาตุสก็อยู่ในเมืองลูเซิร์นนะจ๊ะ ไม่ไกลจากสถานีรถไฟลูเซิร์นจ้ะ ก็รู้สึกจะมาได้2ทางนะจ๊ะ แต่ลวนมาทางรถเมล์จ้ะ ลวนนั่งสายหนึ่งที่สถานีรถไฟลูเซิร์นมาที่ ภูเขาพิลาตุสนะจ๊ะ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งได้จ้ะ ก็เดินทางสะดวกสบายดีจ้ะ ก็เดินมาประมาณจากรถเมล์ก็ประมาณ 15 นาทีจ้ะ อันนี้ก็ขึ้นสูงมาเรื่อยๆจ้ะ เพราะว่ายอดเขานี้นะจ๊ะสูงประมาณ 2,132 เมตรจ้ะ ก็ อันนี้ก็จะถึงที่ หยุดที่แห่งหนึ่งนะจ๊ะ แต่ลวนไม่ได้ลงนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวก็จะถึงแล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็นวิว ข้างหลังที่ลวนมาเมื่อกี้นะจ๊ะ อันนี้จ้ะที่ หยุดที่หนึ่งนะจ๊ะ ก็ลวนไม่ได้ลงนะจ๊ะ เพราะว่าจะขึ้นต่อไปอีกจ้ะ อันนี้มาถึงอีกจุดหนึ่งจ้ะ จุดที่ ตอนนี้ก็รอคิวที่จะต้องขึ้นต่อไปอีกชั้นต่อไปนะจ๊ะ ตอนนี้ใกล้ที่จะถึงกระเช้าที่ลวนนั่งแล้วนะจ๊ะทุกคน ประตูนี้เขาก็จะปิดเองนะจ๊ะตอนใกล้ๆจะออกนะจ๊ะ ประตูก็ปิดเอง ต่อไปก็ ของลวนจะต้องไปจ้ะ กระเช้าก็นำลวนขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคนจ้า ความตื่นเต้นก็มีมานะจ๊ะแต่ไม่กลัวนะจ๊ะก็ชอบจ้ะ ชอบในการผจญภัยนะจ๊ะ มาเลยจ้ะทุกคนผจญภัยกับลวนขึ้นไปกับลวนนะจ๊ะ มีอะไรหลายๆอย่างนะจ๊ะเที่ยวขึ้นไปในยอดเขาปิลาตุสนะจ๊ะ ทำไมที่ ยอดเขาปิลาตุสถึงมีสัญลักษณ์เป็นมังกรนะจ๊ะ เพราะเห็นเขาเล่ากันมาว่า หลายร้อยปีที่ผ่านมานะจ๊ะหลายๆปีที่ผ่านมา ก็จะมีมังกรบินออกจากถ้ำนะจ๊ะ แล้วก็เห็นเขาพูดว่ามังกรนี้ใจดีนะจ๊ะช่วยเหลือคนปีนเขาตกเขาจ้ะแต่ไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะจ๊ะ ถ้าลวนให้ข้อมูลผิดพลาดไปก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ ทุกคนจ๋าถ้าทุกคนได้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะจ๊ะ จะสวยงามมากเลยจ้ะ กระเช้าก็ จะมีสองทางนะจ๊ะ ทางฝั่งขึ้นฝั่งลงก็ <coughs> กระเช้าก็จะสวนทางกันนะจ๊ะทุกคน ก็มองอะไรก็ สวยงามไปหมดนะจ๊ะ ทุกคนจ้าทุกคนเห็นหรือเปล่าจ้าตรงนู้นนะจ๊ะที่เป็นขาวๆนั่นนะจ๊ะก็คือ ภูเขายอดเขาพิลาตุสนะจ๊ะใกล้จะถึงยอดแล้วนะจ๊ะ ที่ขาวๆนั้นก็เป็นหิมะนะจ๊ะทุกคน ตามมาเลยจ้าไปพร้อมๆกับลวนนะจ๊ะ ที่เห็นตรงนู้นนะจ๊ะที่เป็นเหมือนบ้านนะจ๊ะ อันนั้นก็จะเป็นที่จอดนะจ๊ะ จอดลวนก็จะลงชมวิวที่นั่นนะจ๊ะแล้วก็ หลังจากนั้นลวนก็จะต่อรถรางขึ้นไปนะจ๊ะเพราะว่ากระเช้าเข้าขึ้นไป สูงสุดนั้นไม่ได้จ้ะต้องเปลี่ยนเป็นรถรางนะจ๊ะ ที่ไปที่สุดยอดเขานะจ๊ะ ตอนนี้ลวนก็ลงจาก กระเช้าแล้วนะจ๊ะเพราะว่าจะออกไปข้างนอกจ้ะ ข้างนอกแล้วก็จะไปดูวิวสวยๆนะจ๊ะ วิวข้างนอกก็เป็นอย่างนี้นะจ๊ะทุกคนสวยงามมากเลยจ้า ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะนะจ๊ะ ก็ลวนก็ได้ยินเสียงคนไทยพูดเหมือนกันจ้ะก็ได้เจอคนไทยนะจ๊ะแต่ก็ไม่ได้ทักเขาหรอกจ้ะ อันนี้จะเดินขึ้นไป ขึ้นฝั่งสูงสุดทางนู้นจ้ะ ตอนนี้ก็ยืนรอรถรางนะจ๊ะ รถรางนี้ก็นั่งได้หลายคนอยู่จ้ะก็ คิดว่าประมาณ10กว่าคนหรือ20คนนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ลวนก็ยังรออยู่นะจ๊ะ รถรางก็มาพอดีจ้ะ รถรางนี้แหละจ้ะที่จะพาขึ้นไป ยอดเขาพิลาตุสจ้ะ ก็นั่งได้หลายคนนะจ๊ะอาจจะประมาณ15 หรือ 20 คนจ้ะ ตอนนี้ลวนก็นั่งในรถรางเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน ทางนู้นแหละจ้ะที่มองไม่ค่อยชัดนั่นแหละจ้ะที่จะต้องขึ้นไปที่ยอดเขาพิลาตุสนะจ๊ะ คลิปนี้ลวนก็ขอจบไว้แค่นี้นะจ๊ะทุกคน ลวนก็ขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะที่มารับชม เอาไว้คลิปต่อไปลวนจะพาทุกๆคนไปชมยอดเขาพิลาตุสนะจ๊ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นี่แหละจ้ะเพราะว่า เขาเริ่มสูงไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย